5 พระเอกสุดฮอตของช่อง 3 คลิปนี้เราจะมาจัดอันดับ 5 พระเอกดาวรุ่งสุดฮอตจากทางช่อง 3 พูดถึงดาวรุ่งจากทางช่อง 7 มาเยอะแล้ว ก็มาพูดถึงดาวรุ่งช่อง 3 กันบ้างดีกว่า ซึ่งคลิปนี้เราจะมาจัดอันดับ 5 พระเอกดาวรุ่งสุดฮอตจากทางช่อง 3 ประจำปี 2020 ก็มาจากผลงานที่โดดเด่นในปีนี้ รวมไปถึงผลงานที่โดดเด่นในปีหน้าด้วย ซึ่งบางคนปีนี้ยังไม่มีผลงาน on air ให้เราได้รับชมกัน แต่ว่าปีหน้าเตรียมขึ้นแท่นเป็นพระเอกละครหลังข่าว ประกบนางเอกแถวหน้าของช่อง หรือบางคนปีนี้มีผลงานให้เราได้รับชมกันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เป็นพระเอก แต่ปีหน้าเตรียมขึ้นแท่นเป็นพระเอกแล้วจ้า ก็ไปดูกันเลยว่าใครจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ และแต่ละคนจะมีผลงานเรื่องอะไรให้เราได้ติดตามชมกันในปีหน้าบ้าง ก็ไปเริ่มกันที่คนแรก อันดับที่ 5 ก็คือพระเอกดาวรุ่งออกัสวชิราวิทย์ ปีนี้เขาก็มีผลงาน on air ให้เราได้รับชมกันไปแล้ว ก็คือละครเรื่องดวงแบบนี้ไม่มีจู แต่ว่ายังไม่ใช่พระเอก ปีหน้าเขาเตรียมขึ้นแท่นเป็นพระเอกแล้วจ้า ในละครเย็นถึง 2 เรื่อง 2 รส เรื่องแรก แม่ครัวคนใหม่ และยมทูตกับภูตสาว ก็รอติดตามผลงานของเขาได้เลยนะคะ ก็มาต่อกันที่อันดับที่ 4 หนุ่มหล่อมาเซอร์ ไอซ์พานุวัฒน์เข้าช่อง 3 มาได้ไม่นาน ทางช่องก็ดันขึ้นให้เป็นพระเอกละครหลังข่าวเรื่องแรก ในละครเรื่องวาสนารักที่เพิ่งลาจอไปไม่นาน ปีหน้าเขาก็ยังมีผลงานให้เราได้ติดตามชมกันอีก ก็คือละครที่น่าจับตามองอย่างเรื่องเก็บแผ่นดิน ก็มาต่อกันที่อันดับที่ 3 จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระเอกอินสาลิน ปีนี้เขามีผลงานให้เราได้รับชมกันไปแล้ว ก็คือละครเรื่องฟากฟ้าคีรีดาว ปีหน้าก็เตรียมมีผลงานอีกหนึ่งเรื่อง และเป็นผลงานที่ถือว่าทางช่อง 3 เนี่ยเปิดกว้างมากขึ้น เพราะเป็นละครแนวชายรักชาย ชื่อเรื่องว่าคุณหมีปาฏิหาริย์ก็รอดูกันนะคะว่าละคร on air แล้วจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน และอันดับที่ 2 ขอยกให้กับพระเอกดาวรุ่งคนนี้เลย พีคกองทัพ เรียกได้ว่าเพิ่งเข้ามาเซ็นสัญญากับทางช่องได้ไม่นาน ทางช่องก็ดันแบบสุดๆ เพราะให้ประกบคู่กับนางเอกแถวหน้า อย่างเบลล่ารานี ในละครเรื่องให้รักพิพากษา ก็มารอดูกันว่าละครเรื่องนี้ on air แล้วจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน เป็นละครของเบลล่ารานี ก็การันตีได้ว่าเมื่อ on air แล้วเรตติ้งจะต้องดีแน่นอน ส่วนอันดับที่ 1 เราขอยกให้พระเอกคนนี้เลย พลณวัฒน์ช่องดันแบบสุดๆ มีละครรุมถึง 3 เรื่องกันเลยทีเดียว ปีหน้าเราจะได้รับชมผลงานของเขาทั้ง 3 เรื่อง 3 รส เรื่องแรก เก็บแผ่นดิน พาวมุก แล้วก็ละครเรื่องคู่เวรที่มีการเปลี่ยนตัวที่ตอนแรกเป็นพีทพัชระก็เปลี่ยนมาเป็นพลณวัฒน์แทน ซึ่งผลงานแต่ละเรื่องของเขาก็น่าดูทั้งนั้นเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 พระเอกดาวรุ่งสุดฮอตจากทางช่อง 3 ประจำปี 2020 จัดอันดับจากผลงานที่โดดเด่นในปีนี้ รวมไปถึงผลงานในปีหน้าด้วย ส่วนใครที่รอการจัดอันดับ 5 นางเอกดาวรุ่งจากทางช่อง 3 ก็รอหน่อยนะคะ ทางช่องของเราขอรวบรวมข้อมูลแป๊บหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้ามีความผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย ส่วนใครเห็นต่างกับการจัดอันดับของช่องของเราก็ไม่ว่ากันนะคะ